มีการพูดถึงเรื่อง Ethereum Core Developer นะคุณปีเตอร์สลาจีนะฮะเป็นนักพัฒนาตัวหลักของ Ethereum นะครับล่าสุดเนี่ยแสดงความผิดหวังนะฮะ express his disappointment นะครับแสดงความผิดหวังต่อ cryptocurrency industry นะครับต่ออุตสาหกรรมคริปโตนะบอกว่าคริปโตเนี่ยตอนเนี้ยมันเหมือนคาสิโนอะในในความรู้สึกเขานะ developer ชั้นนำของ Ethereum เลยนะเขาบอกว่ามันเหมือนคาสิโน มันเข้ามาแล้วมันก็มาโกยเงินนะมา speculate นะ expect out trade นะครับแล้วก็ true value uh, way too heavy นะครับเขาบอกว่ามันใน value จริงๆเนี่ยมันยังหาไม่เจอเลยนะฮะในความคิดของเขานะ all crypto achieved was a huge value transfer นะครับสิ่งที่คริปโตส่วนใหญ่เป็นเนี่ยมันก็คือแค่ a huge value transfer but I fail นะฮะ to see any value creation thus far นะฮะแต่ผมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะไอ้ value ที่มันจริงๆที่ create ขึ้นมาจริงๆ จากไอ้พวก cryptocurrency ตอนนี้เนี่ยผมไม่เห็นนะมีแต่ปั่นกันนะเพราะเป็นภาษาไทยง่ายๆนะมันมีแต่เรื่องของปั่นกันนะครับ ก็ถามผมนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวถ้าเพิ่มเติมจากอันนี้นี่คือวูบล็อกเชนเอามาลงนะ จริงผมก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าคุณก็ต้องมองกลับด้วยว่าแล้วมันเกิดอย่างนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่ากฎมันไม่ชัดนะฮะ กฎเกณฑ์มันไม่ชัด แล้วใครจะเอาอะไรมาทำได้ล่ะ มัน true value มันไม่เกิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำไปไม่รู้ว่าถูกกฎหมายหรือเปล่าเลย แล้วแล้วมันจะมี true value ได้ยังไงนะก็เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องรอ regulation ให้ชัดแหละนะครับงั้นใครจะลงทุนอะไรพึงระลึกไว้นะฮะว่าไอ้โปรเจกต์ที่เขาเขียนไว้ใน white paper ให้คุณดูเท่ๆ สวยๆ เนี่ยมันยังอยู่บนกฎหมายที่ก็ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะเพราะมันทำไม่ได้เนี่ยมันก็มีปัญหานะอันนี้เราละไว้ฐานเข้าใจว่าไอ้โปรเจกต์นั้นอาจจะไม่ rug pull นะฮะไอ้ rug pull นี่คือมา scam แน่นอน ไม่ได้คิดจะทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันแค่มันเขียนกระดาษอะไรมาแผ่นหนึ่งแล้วคุณก็เอาเงินไปให้เขานะไอ้แบบนี้เนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับปั่นขึ้นปั่นลง สองสามทีคุณก็เฮ้ยมันดีเว้ยมันขึ้นตั้งกี่เด้งนะพอตอนเข้าไปก็ยอดดอยพอดีนะครับอ่ะไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย